การเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เพียงคันเดียว และคนสองคนมันอาจจะเป็นเรื่องยากในความคิดของผม แต่วันนี้ก็มาถึงวันที่ผมได้ลงมือทำ
นี่ นี่
วันนี้เป็นวันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ออกเดินทางกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม มุ่งหน้าสู่จังหวัดอยุธยา และนี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาอยุธยา สถานที่แรกที่ผมได้เข้าไปเยี่ยมชมคือ วัดไชยวัฒนาราม
ก็ แล้วก็ดูดูก็ดู
นี่แบบพัชชี
ต้องนานนะ
นี่แบบ พูดไม่พูดเหรอ
เนี่ยพูด <laughs> อันนี้ไม่ใส่แมสเพราะไม่มีคนนะ มีแค่เราสองคนที่อยู่ในวัดนี้
เอ้ยสองสองคนก็ต้องใส่แมสไหม
ใส่แมส
<laughs> ทำไมดี
แบ่ ที่นี่อ่ะเขาเรียกว่าวัดอะไรนะจำไม่ได้นะ
วัดพระราม
เอออันนี้เขาเรียกว่าพระรามเดี๋ยวเราจะไปวัดพระศรีอีกที่หนึ่งมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เที่ยวทั่วอยุธยานะเพราะว่าต้องเดินทางต่อไป ที่เชียงรายนะเราจะไปนอนที่แม่ฮ่องสอนคืนนี้
แม่ฮ่องสอน ใช่
ใช่
ถ้าตามแผนคือจะไปนอนแม่ฮ่องสอนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะถึง
ใช่ น่าจะดึก
ถึงตอนไหน
น่าจะดึก
ก็เลยก็เลยวางแผนสำรองว่าดึกที่ไหนแล้วก็นอนที่นั่น
เออ
อ่าแค่เมื่อกี้ไปไปวัดพระรามมาแล้วฮะ
ไปสองวัดเองครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้วัดสุดท้าย
ไปมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม เป็นนี่ครับ
อ่ะ
ในบัตรดูบัตรหน่อยดิ
ได้ตั๋วแล้ว
โชว์บัตรหน่อยโชว์บัตรหน่อยเออ
และสถานที่ที่สองที่เราได้ทำการเยี่ยมชมคือ
สวยอ่ะ
วัดพระศรีสรรเพชญ์
นี่หรอ
แบบโทรศัพท์ได้มือถือสตาร์ท <laughs> ลืมโทรศัพท์ ว้าวโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย ว้าว โอ้โห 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 อันนี้นะครับ เป็นวัดพระศรีนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังเรานะครับ ซึ่งที่นี่จะเป็นวังเก่าด้วย
น่าจะเป็นอันนี้ผม
อันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย
การที่ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่เก่าแก่ของอยุธยาในครั้งนี้ มันทำให้ผมได้เห็นถึงร่องรอยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต มันเลยทำให้ผมอยากจะเก็บถึงความทรงจำว่าวันหนึ่งผมเคยมาที่นี่
โยโกโกเชียงใหม่เชียงรายวัดอยุธยาเราสะบ่อสะ
นี่ นี่เรากำลังจะไป กินข้าวกันนะครับ
สะเดอ
ที่ร้าน
อ่าสะเดอ
ยียีสักอย่าง
ไหน
จำไม่ได้
อันนี้ จี พี เอส bukan จี พี เอส <laughs> อ่า จะได้ปักtidur.
ฮะ
Ya tambahan kena nasi sini pasak jadi pak tidur dia.
ฮัมดุลิลลาห์ดูริส กี
Ya taduk duk kata pas ya ให้อยู่ถึงวันที่สิบเอ็ด
จริงป่ะ
เออวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดมีงาน
ทำไมอ่ะ งานอะไรอ่ะ
วันที่สิบสองเบอร์วันที่สิบสองเบอร์ต้องบินกลับแล้วนี่
ใช่
แต่เราอยู่เตรียมงานก็ได้
เออ จะไปช่วยเขาเนาะ
อืมไปช่วยเตรียมงาน
นี่ ตอนนี้เราจะไปกินข้าวใช่ไหม เรา
ใช่ใช่ตอนนี้เวลาแปดโมงห้าสิบห้าสิบแล้วแหละนะ
เราจะไปกินข้าวร้านอะไร อุ้ย ใช้เวลาดีเนาะ
ใช่ใช่เราเราเรากะว่าจะออกจากนี่ไม่เกินสิบโมงนะ
ไม่เกินสิบโมง
จะไปกินข้าวร้านแบวัง ถ้าจะไม่ผิดเห็นในใน Google บอกว่าร้านแบวัง
ไม่ใช่ยีสักอย่าง
อ่ะยียีวังแม่ไม่แน่ใจแต่ว่า
ยีฮาปะ
ไม่แน่ใจต้องดูอีกรอบนึงแต่ว่าอยู่อยู่ห่างจากนี้ไม่ประมาณประมาณไม่ไม่เกินสองกิโลกิโลกว่าๆเมื่อกี้ได้รับข่าวดีนะได้รับข่าวดีจากเชียงรายติดต่อไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมอาหารแล้วก็ที่นอนให้
โอเค เดี๋ยวถ้าไปถึง เดี๋ยว ใช่
ซึ่งเป็นเป็นที่ที่เราเคยไปทำค่ายมาก่อนอ่าเดี๋ยวไปดูน่าจะพรุ่งนี้เราถึงเชียงรายแต่ว่าวันนี้เป็นแม่ฮ่องสอนก่อน
สุดท้ายแล้วร้านยีเลาะห์ที่เราตามหาใน Google Map ก็อยู่ข้างๆ แต่โชคไม่ดีวันนี้ร้านยีเลาะห์ปิด เราสองคนเลยมานั่งร้านอาติกะห์แทน เราทั้งสองได้สั่งข้าวผัดปูกันทั้งคู่
ปกติ
การตามหาอาหารฮาลาลในจังหวัดอยุธยาคงเป็นเรื่องที่ไม่ยากมากนักสำหรับมุสลิมอย่างเรา และร้านอาติกะห์
ชาเย็นเข้มๆนะครับ
ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณ
ใช่ชาเย็น
ชาดำหนึ่ง
แต่ไม่ง่วงกินกาแฟไม่ได้
นี่มีห้อง
ใจเต้น
ฟิวใจเหรอ นี่ ตรงไปไทย อ๋อข้างหลัง
มาอยุธยากินข้าวผัดปู คิดว่าจะถึงกี่โมงคืนนี้
ว่าสามสามทุ่มสิบเอ็ดก็boleh boleh apa ไปแต่แวะปั๊มไหนที่นอนที่อื่นไม่ต้องนอน
ใช่ คืนนี้น่าจะได้นอนปั๊มนะคืนนี้ ใช่ เตรียมท่าแล้วนะ
หรืออะไรได้ว่า
อ่า อืมให้ได้เล่นเนี่ย นึกว่านก